สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะคลำมันแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็มนะครับหนึ่งคู่นะวันนี้มองไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเตะกันเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับอันดับสิบหกครับฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟเปิดบ้านพบอันดับเจ็ดฮอฟเฟนไฮม์นะครับดุสเซลดอร์ฟนี่สี่เกมที่เปิดหลังจากพักเบรกโควิดไปเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนฮอฟเฟนไฮม์วันนี้เนี่ยมาเยือนนะชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอ่ะเรียกว่าสูสีมากนะฟอร์มย้อนหลังนะครับส่วนห้านัดล่าสุดที่พบกันเนี่ยคู่นี้พบมาห้าเกมนี่แหละนะ ก็ชนะกันไปฝั่งละหนึ่งเกมและเสมอไปสามนัดเรียกว่าสูสีดูดีมากคู่นี้ดูตัวเล่นครับดุสเซลดอร์ฟวันนี้ใช้มาเตียสจอกเกนเซนครับวารอนเบริชาและเคนันคารามันนะครับส่วนฮอฟเฟนไฮม์มีสเตฟานพอชครับโรเบิร์ตสคอฟและมูนัสดับบัวนะครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้จะได้มองว่าฮอฟเฟนไฮม์น่าจะดูดีกว่าดุสเซลดอร์ฟเพราะว่าเล่นในบ้านดุสเซลดอร์ฟก็จริงแต่ไม่มีกองเชียร์นะเพราะนั้นทุกอย่างน่าจะพอๆสูสีกันเลยโอกาสบุกไปแบ่งแต้มของฮอฟเฟนไฮม์มีสูงครับและยังเชื่อลึกๆว่ามีมุมทีเด็ดที่สามารถเบียดเก็บสามแต้มออกมาเพียงหนึ่งประตูก็เพียงพอเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วเต็มที่ก็ลุ้นฟรีเชียร์ฟรีให้มองทีมเยือนครับฮอฟเฟนไฮม์ครับและนี่คือจะนำความเป้าแบบเน้นๆบุนเดสลีกาเยอรมันฮอฟเฟนไฮม์ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแรกที่ขึ้นหน้าจอนะครับแอดกันไปได้เลยนะวันนี้จะนำความเป้าลาแล้วสวัสดีครับ